สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Civic นะครับ เป็น Civic FC นะฮะ ปีมา 2019 นะฮะ วันนี้มีหน้าจอมานะครับ พร้อมกับ Lane Watch นะครับ กล้องด้านข้าง เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องดูฮะ ของเดิมมาด้วยจอขนาด ติดรถนะครับ เป็นจอ 7 นิ้วหรือ 6.5 นิ้วนั่นเองนะครับ จอติดรถทำอะไรได้บ้างมาดูกันครับ บูตขึ้นมาเป็น Honda นะครับ เดี๋ยวนะติดสักนิดครับ ปรับแสงหน่อย เราบูตหน้าจอขึ้นนะครับ ของเดิมนะครับตัวนี้ฮะ Honda Civic นะครับ ปีประมาณ 2019 Civic FC ฮะ บูตนานเหมือนกันนะครับ อันนี้จอติดรถนะครับ เดี๋ยวจะมาดูระบบเดิมตัวรถว่ามัน ใช้งานได้ไหมนะครับ ถึงทำไมต้องเปลี่ยนนะ โอเคค่อนข้างนานเลยนะครับ เดี๋ยวผมแตะไฟเลี้ยวหน่อยฮะ แตะไฟเลี้ยวนี่คือเปิดไฟเลี้ยวอยู่นะครับ เป็นวอตทำงานนะครับ เมื่อกี้เล่นอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับ Lane Watch กว่าจะ ทำงานนะครับ โอเค ผมปิด Lane Watch ก่อนนะครับ ปิดไฟเลี้ยวนะฮะ ถ้าเราเปิดเฉพาะไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวาไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นเฉพาะไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะ ภาพมันจะมีการปรับอัตโนมัติต้องขอโทษด้วยนะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ จอเป็นสีสว่าง มีการปรับแสงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นกล้องถอยนะฮะ เดี๋ยวผมลองเลี้ยวดูฮะ ของน้าลองเลี้ยวดูนะฮะ พวงมาลัยไม่หมุนนะครับ ไม่มีเส้นกลับนะครับ ไม่มีเส้นหมุน ตามพวงมาลัย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดต่อชม คลิป ในการติดตั้งจอ Android นะครับ เข้าไปแบบตรงรุ่นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานรื้อนะฮะ จอเดิมเพื่อทำการติดตั้งจอใหม่นะครับ ใน Civic ตัว FC นะฮะ ปีประมาณ 2019 นะฮะ ตัวนี้ โอเคนะครับ ให้รื้อ นี่ฮะ ดึงขึ้นมาครับ ตรงเท้าแขนกลางนะครับ ซ้ายขวาจะมีพลาสติกประกบอยู่นะฮะ ให้เราดึงขึ้นมาตาม นี่ฮะ ที่ช่างทำให้ดูนะฮะ แล้วใช้เกรียงพลาสติกนะครับ งัด นะฮะ นี่ฮะ ดึงด้านข้างออกมาฮะ ดึงขึ้นตรงๆเลยนะครับ เป็นกิ๊บพลาสติกอ่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวแตกนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับ ลักษณะของจอนะฮะ เป็นแบบนี้ ช่างใช้ตะขอนะฮะ หรือใช้ดึงธรรมดาก็ได้นะ ดึงออกมาดึงเข้าตรงๆนะฮะ ถอดปลั๊กก็มีปลั๊กเดียวนะฮะช่าง ปลั๊ก control แอร์นะครับ ตัวนี้ฮะ ลองหัวเกียร์ไว้หน่อยนะครับ กันเป็นรอย ด้านในเป็นน็อตเบอร์อะไรครับช่าง
เบอร์8ครับหัวเบอร์แฉก
เป็นน็อตเบอร์ 8 นะครับ หัวแฉก ซึ่งสามารถใช้สกรู
ขันได้เลย
นะครับ ขันได้เลยนะฮะ เป็นน็อตลักษณะแบบนี้ มียึดอยู่ 2 ตัวนะครับช่าง
ครับ
นี่ครับแบบนี้ พอขันน็อตออกมาแล้วนะครับ สามารถที่จะค่อยๆดึงนะฮะ
แน่นมากครับ
อันนี้อาจจะใหม่นะครับยังไม่เคยรื้อเลยนะครับ ดึงออกมาครับคล้ายๆกับ CRV นะฮะตัวใหม่
อืม
Gen 5 นะที่เราเคยรื้อนะฮะก็ไม่มีอะไรครับมีกิ๊บอยู่ตรงไหนครับช่างชี้เลยฮะ
กิฟนี่หนึ่งตัวครับสองตัวครับ
กิ๊บ2ตัวเป็นกิ๊บพลาสติกนะฮะเหมือนกับพวก Toyota ทั่วไปนะฮะ
เหมือนกิฟตัวคอนโซลล่างเนี่ยครับ
เหมือนกันครับเป็นกิ๊บสีขาวนะตัวเล็กๆเราจะเห็นไหมเนี่ยฮะนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อโทษนะครับ
หยิบ หยิบ
มีข้างอีก ข้างฝั่งละสองตัวครับ
ด้านล่างอีกนะครับก็คือมีทั้งหมด1 2และ3นะฮะ สังเกตดีๆนะซ่อนอยู่เนี่ยเป็นกิ๊บลักษณะแบบนี้ฮะเราไม่ต้องกลัวแตกนะครับกิ๊บแบบนี้ดึงได้เลยเป็นกิ๊บเหนียวนะฮะ
นี่ครับจะเป็นเหมือนอย่างนี้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างถอดด้านหลังนะฮะ หาอะไรคลุมหัวเกียร์ไว้นะครับจะได้ไม่เป็นรอยนะครับสำหรับหัวเกียร์ ที่อาจจะแคบหน่อยนะครับสำหรับ Honda ส่วนใหญ่ปลั๊กจะตึงเลยนะ Honda ต้องค่อยๆนะครับ ช่างก็จะทำการถอดปลั๊กนะครับ
ครับควบคุมครับ
อันนี้ปลั๊กควบคุมแอร์ซึ่งฝากไว้กับตัว
เครื่องเล่นครับ
ชุดเครื่องเล่นนะครับมันจะเป็น กิ๊บล็อกนะฮะให้เราค่อยๆกดออกได้เลยนะครับบีบออกหรือกดออกได้นะครับ ดูกันไปแบบ real time นะครับผมไม่ได้ตัดต่อคลิปนะฮะ เพื่อความเข้าใจนะครับ ระวังเป็นรอยนะครับด้านบน โอเคนะครับ
มุมนี้ครับ
อาจจะมืดสักหน่อยครับก็ เห็นอยู่นะฮะเป็นคลิปนะเล็กๆไม่ยากครับ นี่ฮะพอเราถอด ตัวชุดแอร์ออกมาฮะเราจะเห็นว่าชุดแอร์เป็นแบบนี้นะฮะเป็นปลั๊กสีเทานะฮะแบบนี้ มาถอดมาแล้วปลั๊กก็จะเริ่มคลายตัวไม่ตึงนะฮะด้านหลังก็จะมาถอดในส่วนของปลั๊กไฟนะครับ ชุด ควบคุม control พวงมาลัยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดลำโพงนะครับที่ติดมากับตัว เครื่องเล่นเดิมนะครับ และชุดคุมกล้อง LaneWatch นะครับ กล้องถอยนะฮะอยู่ในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะฮะค่อยๆดึงออกมานะฮะ สำหรับคันนี้มาด้วยอาการหน้าจอไม่ตอบสนองหน้าจอมันเสียนะฮะ ไม่สามารถที่จะบูตเครื่องได้นะครับเนี่ยที่ช่างบอกครับ ช่างดูนะฮะแนะนำอะไรได้แนะนำได้เลยนะครับ
ต้องแกะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นหลังเครื่องไม่ต้องแกะหน้าครับสีฟ้านี่ครับ
โอเคนะครับ
เท่านั้นเองครับเรียบร้อย ออกมาอย่างปกติครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งในจอใหม่ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู สินค้าที่เราติดตั้งลงไปที่เรียกว่าจอ Android นะครับจากค่าย Alpha Acoustic นะครับ ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยหน้าจอนะครับซึ่งขนาดหน้าจอเท่าไหร่ช่างตัวนี้ หน้าจอนี่เป็น9นิ้วนะตัวนี้
9ครับ
หน้าจอ9นิ้วนะฮะมีปลั๊กนะครับพร้อมกับสามารถใส่ซิมได้ด้วยตัวนี้นะครับมีสาย Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีชุดกล้องนะครับ มีชุดกล้องถอยเหมือนกันนะครับ อันนี้คุมกล้อง Lane Watch นะครับ แล้วก็ในตัวนี้คือกล่อง CAN bus นะครับจาก LES นะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็เป็นปลั๊กที่จะเสียบเข้ากับตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ นี้สาย USB นะฮะ USB ตัวรถนะครับ เสียบได้เลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ไมค์นะฮะพร้อมกับเสา GPS นะครับ ก็มี ครบแบบนี้เลยในชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูติดตั้งลงรถอีกทีนึงครับ โอเคครับ มาดูวิธีการเซตค่ากล้องถอยพร้อมกับกล้อง Lane Watch ใน
กดแช่นะครับ เลือก ตัวนี้ครับ
Civic นะครับ ตัวนี้เป็น Civic
เลือกเป็น
FC ปีประมาณ 2019 ครับ
NTSC ครับ
เอาใหม่ครับ เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่ เข้ากล้องถอยนะ
กดแช่ครับ
แล้วกดแช่หน้าจอ
ครับ
โอเคครับ
เลือกเป็นรูปรถตัวนี้ครับ
เลือกรูปรถโอเคครับ
เลือกเป็นตัวนี้ครับ
เลือกเป็น
NTSC ครับ
CVBS นะครับ NTSC นะฮะ เลือกเป็นตัวนี้นะ
แล้วเสร็จแล้วกด confirm ครับ
กด confirm ครับ
แค่นั้นเองครับ
แค่นั้นต่อไปครับ กล้องข้างครับ Lane Watch นะฮะ
ติดไปแล้วครับ
ที่ไฟเลี้ยวนะฮะ
กล้องข้างจะหน่วงนิดนึงครับ มา
มาแล้วฮะพอมาแล้วทำไงครับ
กดแช่เหมือนกันครับ
กดแช่หน้าจอครับ
เลือกเป็น
ตั้งเป็น CVBS นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวบนนะถ้าเป็น
NTSC
NTSC นะฮะ กดแช่ไว้นะครับ
กดแช่ไว้ครับ
แล้วก็กดตัว นี้นะฮะ cancel นะครับ ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ที่เป็น cycle วงกลมเมื่อกี้นะฮะ กดเป็น cycle ก็โอเคเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ พอเราตัดกล้องก็จะใช้งานได้ครับ ต้องมีการเข้าไปตั้งค่าในส่วนของตัวอื่นไหมครับ อันนี้เสียบเข้าที่ V1 ถูกต้องไหมฮะ
AV1 ครับเสียบชุด AV เสียบชุดนี้ครับ
AV in 1 นะฮะ
นี่ครับ
AV in 1 นะครับ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
สำหรับกล้อง Lane Watch
CVBS 1 in 1 ครับ
อันนี้คือสำหรับกล้อง Lane Watch ถูกต้องไหมครับ
เลนวอล์คครับ
ใน Honda Civic ปี
ข้างหลังก็เสียบชุดเรียปกติครับ
9 FC
reverse ครับ cam
โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Civic นะครับ เป็น Civic FC ฮะ ปีมา 2019 นะฮะ ติดตั้งจอ Android นะฮะ ตรงรุ่นนะฮะ Alpha Acoustic นะฮะ ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 นะครับคุมระบบปฏิบัติการภายในรถนะครับ เป็นระบบ CAN bus เดิมตัวรถรุ่นนี้มี Lane Watch ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่างานติดตั้งออกมาเป็นแบบไหน โอเคนะครับ ขอปิดประตูหน่อยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ลักษณะของการแบ่งหน้าจอนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นได้ 2 แอปใน 1 หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดประตูนะช่างลองเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมฮะ เปิดประตูฮะ มีการโชว์สถานะของประตูเปิดอยู่นะครับ ปิดเข้ามาครับ นี่ครับ ผมเปิดฝั่งซ้าย ปิดฝั่งซ้าย ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค หลักๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ใช้กล้องเดิมตัวรถฮะ ถอยฮะ พอเข้าเกียร์ถอยนะครับหน้าจอถูกตัดออกมานะครับแสดงผลนะครับเห็นไหมฮะพวงมาลัยเลี้ยว นะฮะเส้นเห็นไหมฮะเส้นของกล้องเลี้ยวตามพวงมาลัยเลยนะครับแบบนี้ฮะงานเนียนๆนะฮะติดตั้งใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกเลยระบบ Honda นะฮะติดตั้งสำหรับตัวท็อปๆนะฮะที่มี LaneWatch มาด้วยนะฮะทำยากนะฮะ โอเคอันนี้เป็นระบบ CAN bus แท้นะฮะ โอเคครับในเมื่อ กล้องถอยเรียบร้อยเดี๋ยวขอดูกล้องข้างฮะ LaneWatch ด้านข้างนะครับพอเราตบไฟเลี้ยวนะฮะหน้าจอจะถูกตัดออกมานะฮะ LaneWatch ก็คือกล้องนะครับด้านซ้ายนะครับที่อยู่ในกระจกนี้นะครับเรียกว่า LaneWatch นะครับสำหรับ Honda เท่านั้นนะฮะ โอเคครับ ตัดไฟเลี้ยวครับสามารถเรียกดูกล้องโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวได้โดยการกดปุ่มนะฮะตรงที่ก้านสวิตช์นะครับ เนี่ยฮะพอกดปุ่มทิ้งไว้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับนี่ไงเราได้เป็นเนี่ยกล้องข้างแบบนี้นะฮะโอเค ตัดแล้วนะครับขอดูฟีเจอร์หน้าจอหลักหน่อยครับ ผมต้องขอบคุณช่างวันนี้ฮะเพราะว่า ผมยุ่งจริงฮะฟีเจอร์หน้าจอหลักสวยๆนะฮะล้ำๆแบบนี้ฮะแรม2 ROM 32จาก Alpha Acoustic ฮะดีลเลอร์ใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เท่านั้นนะครับ ฟีเจอร์ล้ำๆฮะแบ่งหน้าจอได้อย่างที่บอกนะครับเมื่อสักครู่นี้พร้อมกับงานติดตั้งสวยๆนะครับคุมกล้อง LaneWatch นะครับพร้อมกับคุมกล้องถอยตัวรถระบบพวงมาลัยเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของ YouTube สักหน่อยฮะ นี่ครับดู YouTube นะเดี๋ยวจะเช็คดูว่าลองเปิดนี่ครับเดี๋ยวเราเปิดเพลงนี่ฮะเปิดสักหนึ่ง นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะสามารถเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยนะฮะหรือ steering wheel เดิมตัวรถได้เลยนะครับ นี่ฮะสุดเจ๋งเลยนะครับ ขอบคุณ ลูกค้าขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชม สำหรับการรีวิวของน้าทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราจะดูสักหน่อยนะครับตัวนี้ว่า CPU Z เราได้โหลดไหมยังครับ ตัวนี้
ยังเลยครับ
โอเคนะฮะเราสามารถไป test ได้นะครับโดยการโหลดนะครับตัวแอปพลิเคชันว่า CPU Z มา test นะครับว่าหน้าจอตัวนี้เป็น 1280 นะครับเป็น HD นะครับคูณ 720 นะฮะในส่วน RAM 2 ROM 32 ก็ยังถือว่าเหมาะสมฮะเหมาะสมกับการใช้งานตัวนี้เป็น 4 core นะครับเป็น 4 core นะฮะตัวนี้ฮะโอเคนะครับ ก็ ฝากไว้ครับสำหรับใครที่ใช้ Honda Civic นะครับตัว F4 นะปีประมาณ 2017 ถึง 2019 นะฮะ รุ่นใหม่ๆนี้นะครับที่มีระบบ Lane Watch แล้วก็มีระบบกล้องเดิมตัวรถนะฮะกล้องเดิมไม่หมุนตามพวงมาลัยนะครับแต่กล้องติดใหม่หมุนนะฮะโอเคนะฮะฝากไปด้วยครับใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน Inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ย้ำกันอีกทีครับกับ YouTube Studio ฮะ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ